ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะช่วยชาวนาไร่ละห้าร้อยโอนแล้ว สาม ล้านรายเหลือ หก แสนรายยังไม่ได้ต้องทำยังไงต่อมาฟังกันเลยค่ะ ยังคงติดตามการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายรัฐบาลกรณีเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทหรือเงินช่วยเหลือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพและผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ตามนโยบายรัฐบาลเพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตและกระตุ้นให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดีในอัตราไร่ละห้าร้อยบาทสูงสุดไม่เกินยี่สิบไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะคะ ล่าสุดค่ะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะได้สรุปเมื่อวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมาค่ะว่าได้จ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละห้าร้อยบาทเนี่ยไปแล้วกว่า สองหมื่นสองพัน ล้านบาทให้กับเกษตรกรกว่า สาม ล้านครัวเรือนนะคะ ซึ่งโดยก่อนหน้านี้ธกสเปิดเผยตัวเลขเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวรอบที่หนึ่งกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป้าหมายเกษตรกรจำนวน สี่ ล้านครัวเรือนนะคะวงเงินงบประมาณก็คือ ยี่สิบแปด กว่าล้านบาทวงเงินงบประมาณก็คือ สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทนะคะโดยก่อนหน้านี้กระทรวงพาณิชย์ก็ได้ชี้แจงว่าเงินช่วยเหลือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต หกสิบสามทับหกสิบสี่ นั้นหรือไร่ละห้าร้อยนะคะ ครอบครัวชาวนาจะได้รับไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่สูงสุดจะได้ สองหมื่น บาทขึ้นอยู่กับปริมาณการปลูกของเกษตรกรซึ่งจะได้รับสองงวดงวดละห้าร้อยบาทเขาก็เลยพากันเรียกสั้นๆว่าโครงการนี้ก็คือช่วยเหลือไร่ละห้าร้อยเพราะว่า เขาจะทยอยจ่ายเป็นสองงวดงวดละห้าร้อยนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้นะคะก็จะยังมีชาวนาประมาณ หกแสน ครัวเรือนนะคะที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทซึ่งงบประมาณก็เหลืออยู่ราว หกพัน กว่าล้านบาทนะคะซึ่ง เชื่อว่าตอนนี้ธกสเขากำลังเร่งจ่ายอยู่เพราะว่าจำนวนของสมาชิกเยอะนะคะเขาก็กำลังเร่งจ่ายอยู่ ถ้าใครที่ยังไม่ได้นะคะมีสองวิธีก็เลยเข้าไปเช็คในเว็บไซต์นี้นะคะที่ทีขึ้นนะคะถ้าใครเช็คไม่เป็นนะคะก็ให้ลูกหลานที่ทำ อินเทอร์เน็ตทำอะไรเป็นนะคะเข้ามาดูเว็บไซต์นี้แล้วเข้าไปกรอกเลขสิบสามหลักเช็คดูว่าเราจะได้เงินไหมนะคะแต่ถ้าเราเช็คไม่เป็นไม่มีใครเช็คให้ก็ให้เข้าไปติดต่อกับธกส.
ที่อยู่พื้นที่ของคุณนะคะ แล้วเข้าไปสอบถามว่าอ้อเราตอนนี้ธกสจ่ายให้ครบหรือยังมีใครตกหล่นไหมอะไรยังไงนะคะ เข้าไปสอบถามได้เลยนะคะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ